สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ แม่ค้าเพิ่งกลับมาค่ะ เพิ่งกลับมาจากกระบี่ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิว คูโบต้า L3608 ค่ะ รีวิวรอบๆคันนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชม ทางร้านมีรถไถคูโบต้า L3608 เข้ามาใหม่ 2 คันค่ะ เรามาชมคันแรกกันเลย คันแรกเป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 เป็นรุ่นคูโบต้า L3608 เป็นคูโบต้า 36 แรงม้าค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาน จะเป็นผาน CS ค่ะ 22x5 ใบตา CS ค่ะ ผานใบเหลือเต็มค่ะคัดท้ายแน่นๆค่ะคันนี้มาพร้อมยางใหม่ 4 เส้นค่ะ ยางหน้าใหม่ค่ะ ยางหลังก็ใหม่ค่ะ เหลือเต็มๆเลย ดอกยางใช้ได้อีกประมาณไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีค่ะคันนี้ คันนี้สภาพสวยมากค่ะ 80% ขึ้นเลย เครื่องเกียร์ปั๊มแน่นมาก ใช้งานมาแล้ว 2,800 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,800 ชั่วโมง เป็นรถบ้านเดิมๆ สีเดิมทั้งคันเลยค่ะ พอดีฝุ่นจับค่ะไม่ละ ยังไม่เช็ด สีเดิมๆเลยค่ะ คันนี้เครื่องแห้งมากค่ะ ไม่มีจุดรั่วซึมเลย แต่ว่าทางร้านก็จะเช็คให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า คันนี้ขายในราคา 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาท พร้อมยางใหม่ 4 เส้น แล้วก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน สวยๆเลย ยังไม่ล้างเลยค่ะ รถเพิ่งมาถึงร้านประมาณ 2 วันค่ะ พอดีว่าแม่ค้าไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะล้างทั้ง 2 คันเลยค่ะพรุ่งนี้ ล้างแล้วก็ขัดสีก็จะสวยกว่านี้ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เล่มเอกสารชุดโอน ครบเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098 260 1158 ค่ะ 098 260 1158 ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายถูกๆไปเลยแค่ราคา 285,000 บาท เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ทางร้านก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองให้ค่ะ เช็คน้ำมันไฮเช็คลูกหมาลูกปืนจุดไหนรั่วซึมก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะ เช็คซีล4ล้อ ถ้ารั่วซึมก็เปลี่ยนออกให้ใหม่ค่ะ ส่งฟรีไปเลยภายใน 200 กิโลเมตรแรก นี่ค่ะ อันนี้รีวิวคันแรกไปก่อนนะคะ คันแรกเป็นรถปี 55 คันที่ 2 ก็เป็นรุ่นคูโบต้า L3608 เหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ ปลายปี 53 มาพร้อมยางหน้าใหม่ๆเลย ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ก็ยางหลังก็ประมาณ 80% ยางหน้า 100% เลยค่ะ เพราะว่าทางร้านเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ค่ะ คู่หนึ่งเลย คันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนกันนะคะ ยังไม่ล้างค่ะสี สวยค่ะ ทางร้านเก็บสีท้ายให้ค่ะ สีท้ายให้ แล้วก็ใบดันคานล่างกลับข้างค่ะ ซุ้มล้อเก็บให้นิดหน่อยค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ตาช้างค่ะ ผานสวยมาก 22x5 ใบ ตาช้างค่ะคันนี้ นี่ค่ะผาน คันนี้ใช้งานมาแล้ว 1,900 ชั่วโมงค่ะ ใช้งานมาแล้ว 1,900 ชั่วโมง สวยเหมือนกันค่ะ เครื่องแห้งค่ะคันนี้ คันนี้ขายในราคา 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาท พร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะเป็นเบนหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ตาช้างค่ะคันนี้ เครื่องแน่นเหมือนกันค่ะ สวยทั้ง2คันเลยค่ะ ลูกค้าสวยทั้ง2คันเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบชุดโอนครบพร้อมโอนเหมือนกันนะคะ เอกสารเล่มชุดโอนครบทั้ง2คันเลยค่ะ ขายแค่ราคา 279,000 บาทค่ะคันนี้ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ คันนี้ขายในราคา 285,000 บาทค่ะ ค่ะ ทางร้านขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกส.สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกส.ได้ค่ะ ได้ทุกคันเลยที่ร้าน ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้ายันมามือสองสภาพดีพร้อมใช้งานอยู่นะคะ ก็ สามารถแวะชมแวะ test รถได้ค่ะ สวยทุกคันเลยค่ะที่ร้าน หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะได้ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ นี่ค่ะร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็อยู่ติดถนนเลยค่ะ อยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะถัดลงมาจากสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีประมาณ100 เมตรค่ะ ค่ะรถในร้าน 2-3 คันก็ติดจองหมดแล้วค่ะกำลังเก็บงานให้ลูกค้าค่ะ ก็กำลังไล่ส่งงานให้ลูกค้าอยู่ ไล่เก็บงานแล้วก็ทยอยส่งรถค่ะ ให้ลูกค้า ลูกค้าก็ได้มาโอนจองบางท่านก็ได้โอนจองค่ะโอนจองแล้วก็ แม่ค้าก็ไปส่งถึงหน้าบ้านเลย เก็บงานเสร็จ2 คันนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สวยๆเลย ร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ลูกค้าท่านใดที่สะดวกมาเสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ วันอาทิตย์ร้านก็เปิดนะคะ ค่ะวันนี้ ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการ present รถไถคูโบต้า L3608 ปี 53 แล้วก็ปี 55 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดให้ถ้ามาไม่ถูกนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ